ตักบาตร
พี่โอโม่อีกแล้ว
ตักบาตรมาตักบาตร
มาหลายวัน โอ้ ไม่ใช่หนูดูจัง ก็ตายกินถูกไหม
มาตักบาตรนะครับ นั่นวะมันยังมาตักบาตรปะ
พี่โอยังไม่ได้เตรียมมาเลย
นี่เดี๋ยว
โมเมน เอียตดออก
แม่นเขียนนี่
เอีย
ตักบาตรเข้าพรรษา
ครับก็อย่าลืมนะครับหลังจากที่เราถวายนะครับภัตตาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พระคุณเจ้าก็จะให้พรนะครับ เมื่อพระคุณเจ้าให้พรเราก็เตรียมน้ำนะครับไว้กรวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ถ้าเราไม่มีน้ำก็เอาน้ำใจนะครับ เร็วดีนะครับ ฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ หลังจากนี้ก็จะขึ้นไปนะครับ รอให้พ่อแม่พี่น้องชาว
อันนี้ของผู้ใดเดี๋ยวพี่จุ๋ม
เราออกมาให้มากหน้าหลายตาก่อนนะครับ เราจะเริ่มต้นพิธีทางศาสนาเลยนะครับ ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ก็ไหว้พระรับศีลด้วยกันนะครับไหว้พระรับศีลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะถวายภัตตาหารเช้านะครับพอถวายภัตตาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย
ใช่แล้ว
แล้วนะครับ พระคุณเจ้าก็จะให้พรนะครับเมื่อพระคุณเจ้าให้พรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
พี่โอ สวัสดีกันนั่งบ้าง
พระคุณเจ้าก็จะลงมานะครับบิณฑบาตนะครับ
อ้าว
เพื่อฉลองศรัทธาญาติโยมที่นำข้าวปลาอาหารตลอดทั้งจตุปัจจัยนะครับ มาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนำมาด้วยกันนะครับกับทางคณะกรรมการวัด้มิ่งเมืองพระรามเรานะครับ
มาตักบาตรนำกันเด อ ตักบาตรนำกัน
ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านด้วยความเคารพ
ไปซื้อของเตรียมเลย
หาที่นั่งตามอัธยาศัยเลยนะครับ
วัดมีเมือง
ไฟหัว คลิปพี่โอนะครับอย่าไปกดไลค์ แล้วก็ไม่เตรียมของมา
พระคนนี้งามเหรอ ครับครับนี่ไหม ป้า
พี่โอก็ต้องเอาไฟให้เขาด้วย
คนน่ะเดินหอดติ๊กต็อกคนเด้อถ่ายรูป
ยังไงก็จะไม่รู้คลิปของพี่โอ
บอกเองตัวเองก็มอง
อันนี้อหย่างนี้น้ำเต้าหู้
ครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่จะมาร่วมกิจกรรมใน บุญออกพรรษานะครับก็เรียนเชิญนะครับที่โต๊ะเจ้าหน้าที่เลยเราเลยนะครับท่านจะบริจาคนะครับเพื่อเป็นทุนสำรองจ่ายในการ
ไอโอโอเดี๋ยว ไปไลฟ์สดให้ด้วย เดี๋ยวไปเดิน
จัดทำบุญออกพรรษาเข้ามาบริจาคร่วมกับทางคณะกรรมการนะครับก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ
สุดยอด สุดยอด
ไม่คุ้มเลย
เอาปีนี้ข่อยก็บ่เห็นอาม่าข่อยวะ
อาม่าได้อีก เอียน ปามีไปวันที่1 วีซ่ายังบ่ออกโมนไปเกียบหมดแล้ว
โอ้ อาม่าเปีย
วันที่1พอดี
รับไหมจ๊ะ
อาม่าเปียไหม
ฟรีนะจ๊ะทำยังคะ เอายังครับเอาไหมลูก
เอามาลูก
เอาไหนคะ
เอาอันนั้นเที่ยง
เอาไหนคะเลือกเลยลูกฟรีนะครับ จากโรงทานเด้อ เซเว่นอีเลฟเว่นในตลาด รับไหมครับฟรีนะครับ โรงทานจ้าโรงทานจากเซเว่นนะครับ ว่าไงคะ รับยังคะ
น้ำอะไร
น้ำเต้าหู้
เอาน้ำเต้าหู้เอาค่ะ
ได้เลยครับจ้าได้เลย
ขอบคุณ
จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับหน้าตลาดสดของคุณป้อมนะครับ
ค่ะสุดยอดเลย
กลัวไม่เดินไปหาก็เลยถือมาให้
ค่ะ
ครับ
แต่มาเสิร์ฟอย่างเงี้ยดีเผื่อให้เดินไปไม่ค่อยมีคน
มีเครื่องกับไม่มีเครื่องนะครับจากเซเว่นนะครับรับไหมครับ
ได้สองแก้ว
รับไหมครับรับไหม จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ค่ะ อันอีแม่
น้ำเต้าหู้
เพิ่นเอามาให้
จ้าได้นะอันนี้ได้นะครับ ของคุณป้อมคุณกบจากเซเว่นนะคะหน้าตลาดรับไหมคะ กลัวไม่เดินไปหานี่อยู่ด้วย
เอาแบบนั้นเหรอ
รับไหมครับน้ำเต้าหู้จ้าฟรีนะ
กินละจ้าไปทำบุญให้ลูก
ได้ยังครับได้ยัง
เด็กเสิร์ฟแม่คนหน่อยได้เด็ก
ฟรีนะครับ
ฮะ
เสิร์ฟ
ไม่ฟรีจ้าไม่ใช่กาแฟนะครับน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้จากเซเว่น ได้เลย มีเยอะนะครับรับไหมครับ ไปเลย รับไหมลูก น้ำเต้าหู้นะครับน้ำเต้าหู้ รับไหมครับน้ำเต้าหู้นะครับ น้ำเต้าหู้มาแล้วครับ
กินค่ะ
มีเยอะจ้าเดี๋ยวมีเยอะจ้าเดี๋ยวมา
อยากกินหมูปิ้งแม่เขาว่า
หมูปิ้งวันนี้ปิดกิจการชั่วคราวขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ไปไหน แม่เขาเอาให้เขา
บักบุดมาตายดอกมันคือคนป่า
พี่วุฒิ พี่วุฒิบ่เอาอีกติบ่เอา ฟังนั้นอีกติ
อยากไปล้ำอยู่แต่ย่านบ่ได้ไป โอโซนคือมา เดี๋ยวมาจ้า เดี๋ยวอันสิพานโอโซนออกไปเล่น
ลูกน้องเจ้าอยู่ไหน เจอ
อิหยังกระทางมันอย่าไปหนี
เจอแล้วเจอแล้วอาม่าข่อย
โอ้ กูก็เห็นว่ามึงผ่านมาหนึ่งมึงว่ามึงเห็นเขากูว่ามึงเห็นเล่าอยู่มึงก็
บ่เห็น
โอ้
มองไปเมื่อกี้
เห็นอยู่ ตะมาส่งกิน
แต่มาที่หลังขึ้นได้นางวะ
ขนมขนม
ที่หลังจังไหน
เขาไม่ได้เอาถาด
มันจะ มึงว่ากูถามนะกูก็เปล่ามากกูก็ขี่มาแตะกูมาแตะปนัน
เขาใส่ถุงมาแหละ มาพี่ไปได้ส่วนมาบ้านบ่บุญเขาไปนั่ง
นี่เดี๋ยวมันสอน พูนมันอยู่พุ่นแล้ว มันถีบจักรยานยิงยิงยิงไปหา อีนุดมาแบบ มีแต่อีหลักนั่นน่ะขี่จักรยานมาผู้เดียว
นี่นุชว่า
นุชบ่ไปติ มันบ่ทำบุญ บ่ทำหนีหรอก
น้ำทูไหมครับ ตัวร้อนๆนะครับ จากเซเว่นอีเลฟเว่นหน้าตลาดนะครับคุณกบคุณป้อม รับไปยังครับรับยังครับ ได้เลยค่ะ
อาม่า อาม่ากินบ่เต้าหู้
ตอนนี้แบบนี้ นึกบังลับไปบ่
อาม่าเอาแม่
แม่เอายัง ท่าน ไม่เอาไหม
กินแล้วกินแล้ว
รับไหมครับรับไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
น้ำเต้าหู้ อุ้ย
อยากกินกาแฟไหม
มีกาแฟ
ยิ้มเสียอยู่แล้ว
มีขนมอยู่นะ จากเซเว่นอีเลฟเว่นหน้าตลาดสดนะครับคุณกบคุณป้อมนะจ๊ะ
จ้า อยากกินกาแฟ
รับไหมครับ
โชคไหม
เอาน้ำเต้าหู้ไหมครับ
อืมเอา
รับไหมครับ
ครับ บ่ครับ เอ๋กลับแล้วครับ ครับ พี่ตุ้มก็เพิ่งกลับได้อะไรกันครับ
เอามายังก็บ่มา มาก็บ่ได้
กลับ เพิ่นมาผู้เดียวครับเพิ่นมาเยี่ยมแม่
มาเฮ็ดหยัง
ขี่รถไฟมาครับ
เอ้ยบ่เห็นกันได้เที่ย
เพิ่น
พี่โจ้
บักห่านี่
น้ำเต้าหู้ไหมครับ
กินอย่างเดียว
เอาของก่อนนะครับน้ำเต้าหู้ไหมครับ
โอ้
น้ำเต้าหู้ใครกินไหม
น้ำเต้าหู้จ้ามาเลยครับหยิบเลย โรงทานจากเซเว่นอีเลฟเว่นหน้าตลาดสด รับไหมครับน้ำเต้าหู้ไหมครับ น้ำเต้าหู้ไหม น้ำเต้าหู้ไหมครับ โรงทานจากเซเว่นอีเลฟเว่นที่ทำมาให้นะครับ น้ำเต้าหู้ไหมครับ เอาเต้าหู้จ้าได้เลยครับ มีเยอะนะครับมีเยอะมีเยอะ
ยายแมวขนมกินนะ ฮะ
ผู้พาย
เอ้ยอีผู้หายคมปลากล้วย
เออ
มาพออีผู้หายฮะ
เปิดที่บ่นั่น บ่แม่นไล่ไปบ่ได้เปิด เห็นนั่น